หมูทดลองทีวี สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้วันที่19เอ้ยไม่ใช่เลย วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันที่18วันเสาร์ที่18นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับมีรถผ่านอยู่นะครับวันนี้ผมมากินอาหารที่ร้านนี้ครับ เป็นร้านอาหารที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผม เริ่มถ่าย YouTube นะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเริ่มถ่าย YouTube วันไหนจำไม่ได้แล้วครับแต่ว่าคือจุดเริ่มต้นคือที่นี่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ย้อนกลับไปดูนะครับ สตาร์ทเมื่อปีที่แล้วครับผมก็เลยมาระลึกนะครับ แล้วก็มากินเบียร์ครับวันนี้นะครับผม Let's go
ใช่
โฮการ์เด้น
คน
ถ่ายบรรยากาศร้านนะครับ น่าไม่ใช่ครับลูกค้า เป็น ถั่วแระญี่ปุ่นแบบ ซัดกับเบียร์ครับ ระยะหมูทดลองครับเมาครับ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดนไป 1,500 ครับ Happy Anniversary ตัวเองนะครับผม ปวดตด โอเค Happy Anniversary หมูทดลองครับเมาแล้วครับกินเบียร์แค่2แก้วเองนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้กับหมูทดลองนะครับพรุ่งนี้แหละครบรอบปีหนึ่งของ หมูทดลองนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศร้านก่อน ร้านแม่มดนะครับ
Get up! Get up!